ไปไหนอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมเพิ่งเจอกัน
อ้าว
วันนี้วันที่สองอยู่ที่จันทบุรีมาเที่ยวจันทบุรี
ใช่ค่ะ เราอยู่กันที่วัดแขหนูค่ะ
วันนี้เราหยุด แถม
แขมหนูค่ะ อยู่จันทบุรีนะคะ
เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกกับ
ใช่ค่ะ
วัดแขมหนูอุโบสถสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
ที่เห็นกันอยู่นี่สูงน่าจะอ่าสัก สิบชั้นได้ อ่าประวัติของตรงนี้ก็คือ วัดนี้ที่ทำไมถึงเป็นอ่าอะไรนะสีน้ำเงินใช่ไหม
เป็นเพราะอะไรคะ
ก็วัดนี้เคยเป็นวัดเก่าสร้างมานานแล้วแล้วก็ มันชำรุดทรุดโทรมเพราะว่ามันอยู่ติด ทะเล ทำให้มันเกิดการกัดกร่อนแล้วมีพระครูท่านหนึ่งชื่ออะไรก็จำไม่ได้ วัดนี้เลยถูกสร้าง โดยปูนธรรมดานะแต่ถูกเคลือบด้วยเซรามิกทั้งหลัง อันนี้คือเซรามิกทั้งหลัง
เพื่อ เพื่อ
เพราะว่าเซรามิกคือการการกัดกร่อนของน้ำทะเล ทำให้น้ำทะเลไม่สามารถกัดกร่อนได้แล้วก็ ลวดลายที่เขียนเนี่ยคือถูกถูกฝังลงไปในเนื้อของเซรามิกเลยนะนำมาประกอบกันเป็นชิ้นๆจนได้โบสถ์หลัง ใหญ่แล้วก็สวยงามขนาดนี้ใช่ไหมกว่าจะทำได้แล้วตะกี้เดินเข้าไปดูข้างในแล้วเป็นไงบ้าง
สวยมากเลยค่ะ
นะแล้วสวยมากดูจากรูปลักษณ์ภายนอกสวยมากมีมังกรหลายหัวมี หงส์เหิงอะไรก็ว่าไป
ตอนนี้ยังสร้างอยู่ แต่ว่าคนมาเที่ยวเยอะมากแยะมาก
คนเยอะมาก แพนให้หน่อยแพนให้หน่อยแพนให้หน่อยคนเยอะมาก
แพ้ไปแล้วกูแพ้ไปแล้วกูแพ้ไปรอบนึงแล้ว
ไม่กูไม่ได้ให้มึงพูดกูให้มึงถามไอ้กูให้มึงแพนเฉยๆเอาตาตากล้องอยากมีส่วนร่วม
อ่ะ
ก็เดี๋ยวอันนี้ถือว่าเรามาเที่ยวกันตรงตรงนี้แล้วก็ ถือว่าคุ้มนะสวยนะสวยสวยสวยเดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองมากน่าจะสักยี่สิบกิโลก็ถึงเลย
สวย
ก็เดี๋ยวตรงนี้ฝากไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเดี๋ยว
ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ แต่มามาอย่าให้กลางวันมาก
เพราะว่ามันร้อนค่ะ จนไขมันละลาย
เอาไปละ ฝากฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่า
ย่ามือหลังอยู่
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ๊ะ
อ่า
เมื่อกี้ไปตีค้องมาเดี๋ยวกูจะไปถ่ายใหม่เพราะว่ายังยังไม่ได้ถ่ายตอนตีค้อง
ไม่เอานะหมดแรงนะไอ้เหี้ย
วันนี้มากับคุณย่าด้วยนี่คุณย่า มากับคุณย่า
คนชาว
พามานี่เอ้ยย่าพามาหรือเราพามาวะตกลงใครพามาเนี่ยฮะ
คน ย่านี่คือคนจันทบุรีเลยใช่ไหม
ยายาคุยหน่อย
อ่า
เออใช่ไหมคุณยายถ้าคุณยายอยู่จันทร์นั่นนั่นใช่ไหมฮะ
พูดอะไรของมึง
อืมอืม
สวัสดีค่ะ
อืมค่ะ
ฝากฝาก ติดตาม เฟซบุ๊กคิดจะเกียนด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่องกูไม่เกี่ยวเลย เอาพอพอพอไปไปเจอกันคลิปหน้า
เล่นน้ำนะรอด้วย
ถ่ายถ่ายรูปบรรยากาศ